ครับพี่มาจากไหนครับนี่
เนี่ยมาจากกรุงเทพเลยครับผม
มาจากกรุงเทพเลย
ใช่ใช่ใช่พอดี รู้จักกับพี่ตุ๊
อ๋อพี่ตุ๊พามา
ครับ
เออ
นะครับขอดู
อ่าก็เลยถาม
พามา
หน่อยครับ
พี่ตุ๊เป็นไงพอดีเอาพระทางระยองมาเห็นใกล้ๆชลบุรีระยองเป็นหลวงปู่ทิมครับ
อืม ครับพี่ไหนขอดูหน่อยครับ
อ่า
มีอะไรมั่งพี่
ก็หลวงปู่ทิมอย่างเดียวเลยครับวันนี้ ครับ
โอ้ย พี่
ก็เป็นพระ สะสมมานานครับ
นี่พระหลักๆทั้งนั้นเลยนี่
ครับ
ชุดใหญ่เลยนะพี่ตุ๊
ชุดใหญ่ชุดใหญ่ชุดใหญ่อลังการเลยชุดนี้
อืม
<coughs> มีทั้งเหรียญเงินนวะ เงินกับนวะ
เงินลงยาสีเดียว แปดรอบ ไตรมาส เจริญพรบนเจริญพรสอง แล้วพี่ขายไงมั่งพี่นี่
เนื้อนวะ
ครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะขอดูหน่อย อืม
ก็กะว่าอยากจะให้ซื้อหมดเลยเนี่ย
แม่พี่เอ้ยไม่น่ามาช่วงเวลานี้เลยเนาะพี่ตู้เนาะ
อืมก็ช่วงนี้มันช่วงเศรษฐกิจไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ทำไมตอนแรงๆไม่พาพี่เขามาพี่
แต่ตอนนั้นเขายังมีเงินอยู่มั้ง
<laughs> ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีก็
เศรษฐกิจไม่ดีต้องต้องพึ่งไปเงินเอาเงินมาเก็บไว้มั่งแล้วเศรษฐกิจ
เดี๋ยวก่อนนะครับพี่ อันนี้ เงินลงยาสีเดียว ปกแปดรอบเนื้อเงิน อืม
สวยๆเดิมๆทั้งนั้นนะ
ภาพพี่สวยทุกองค์เลยเนาะพี่เนาะ
สวยๆเดิมๆทุกองค์เลย
ก็สมัยก่อนเช่ายุคแรกๆก็ พอมีให้คัดบ้าง ไม่สวยก็ไม่ได้ซื้ออะครับ
แสดงว่าซื้อไว้นานแล้วเหรอครับพี่
<laughs> นานแล้วครับนานแล้วครับก็ตั้งแต่ทำงานใหม่ๆอะครับ
กี่ปีแล้วครับ
โอ้ผมว่าอย่างน้อยๆต้องมีสามสิบสามสิบกว่าปีนะสามสิบ สามสิบห้าปีต้องมีอะครับ
ผิวกระจกใสปิ๊งเลยพี่
ครับ
แม่ถ้าพี่มาก่อนหน้านี้สักปีหนึ่งนะ เจริญพรบนนวะ เจริญพรสองนี้เนื้อนวะเนาะพี่เนาะ
เนื้อนวะ
เนื้อนวะครับ เจริญพรสองเป็นเนื้อนวะกิ่งชินบัญชรเห็นเห็น เห็นทางคนสร้างเขียน
เนื้อ อ
เนื้อใช่เป็นเนื้อ
ประวัติลงไว้ครับ
ืม
เป็นเนื้อกิ่งชินบัญชร
อ่ะแล้วพี่ตีไงมั่ง เอาเริ่มจากองค์นี้ก่อนเลย
องค
เงินลงยาสีเดียว
์ลงยาลงยาสีเดียวผมตีไว้ห้าแสนครับ
ห้าแสน
ครับ
สวยนะองค์นี้ผมเห็นแล้วสวยจมูกจะเบิกดีหมด
สวยผิวสวยพี่ยอมรับเลย
สวย
ผิวสวยยาสวย
อืม
องค์นี้ห้าแสน เดี๋ยวก่อนนะพี่นะ
ครับ
องค์นี้ห้าแสนแล้ว แปดรอบเนื้อเงิน
แปดรอบเนื้อเงินองค์นี้ก็ห้าแสนครับองค์นี้มีโค้ดด้วยนะครับ
แปดโค้ดเลขสามห้าแสนองค์ละห้าแสนแล้วไตรมาสเนื้อเงินนะพี่
ครับ ครับ ไตรมาสผมตีไว้เจ็ดแสนครับ
เจ็ดแสน ราคาก็
ราคาราคาเออราคาเอาได้ราคาเอาได้
พอฟังได้เนาะพี่ตู้เนาะ
ราคาไม่
แม่ถ้าเป็นปีที่แล้วราคานี้ต้องซื้อเลยนะเนี่ย
ต้องซื้อเลยต้องซื้อทันทีเลย
แต่ช่วงช่วงนี้บอกตามตรงผมก็ไม่มั่นใจว่า
คือราคานี้เขาเขา
จะขายได้หรือเปล่านะพี่ แต่ว่าราคาพี่ พอฟังได้
เออราคาราคาน่าลุ้นอะ ราคาไม่เวอร์
ห้าแสนห้าแสนเจ็ดแสนใช่ไหมพี่
ครับ
เจริญพรบนนะครับ
ครับตีไว้เจ็ดแสนเหมือนกันครับ
เจริญพรบนเจ็ดแสน ห้า ล้านสองล้านสี่ แล้วเจริญพรสองครับ
เจริญพรสองผมตีไว้ล้านสองครับ
ล้านสอง
ครับ
ราคาพอฟังได้นะพี่ตุ๊
อืม
พี่แกก็ไม่ได้ เปิดแรงมากนะ
ราคาน่าลุ้นนะ
พระเดิมๆหมด
เอาพระเดิมจริงพี่อยู่
<laughs> พอพอเลี่ยมเก็บผิวเก็บ เก็บลัง
อืม ถ้าเป็นปีที่แล้วราคานี้พี่ไม่มาถึงผมนะเนี่ย
โอ้ย ไม่ถึงหรอก มาราคานี้มาเจอผมต้องต้องเสร็จผมก่อน
<laughs> กรุง <laughs> กรุง
อ่ะเดี๋ยวก่อนนะ
กรุงกรุงเทพชลบุรี
อืม
ห้าแสน บวกห้าแสนเนาะพี่เนาะ
<laughs> ครับ
บวก
เจ็ดแสน
เจ็ดแสนเจ็ดแสนล้านสี่ บวกสิบสองเลยพี่
ครับล้านสองครับ
สิบสอง สามล้านหกสามล้านหกเดี๋ยวนะพี่นะขอพิจารณาดีๆก่อน เจริญพรสองนวะ สามล้านหก แม่ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนาะพี่ตู้เนาะ
โอ้เมื่อก่อนราคานี้ก็ต้องรีบทันทีเลยอ่ะ <coughs> ช่วงนี้ก็ drop กันหน่อยแต่ถือว่าพระเขา สวยทุกองค์เดิมๆ เขาบอกเนี่ย เนี่ยต้องให้มา
ไอไอชุดนี้เนื้อเงินนี่ต้องถือว่าสวยสวยเลยแหละ
สวยสวย
ที่ ที่ ที่ผมมองว่ จะหย่อนหน่อยก็น่าจะเป็นเหรียญนี้นะเพราะว่าปกติ
เจริญพรสองใช่ไหม
ไม่ไม่เนี่ยเจริญพรบน
เจริญพรหนึ่งเจริญพรบนใช่ไหม
เพราะว่า เห็นเขาจะชอบแดงแดง
อืม
ชอบผิวแดงแดง
ครับมันจะมีสองผิว
แต่ของพี่เดิมนะของ
ครับ
เดิม
พี่พระเดิมนะแต่ว่า
มันมีสองผิว
ถ้าผิวเนี้ย ผิว
มีสองโซนเนาะโซนเนื้อเป็นแบบผิวไฟ
อ่าอ่าใช่พี่ของพี่ก็เดิมแหละ
อ่าเป็นเนื้อผิวไฟกับอันนี้เป็นผิว
คือไม่ได้ล้างไม่ได้อะไรเหรียญเนี้ย
ครับ
อืมอันนี้พี่ตีไว้เท่าไหร่นะครับ
เจ็ดแสนครับ
ตรงนี้เจ็ดแสนเหรอ ผมว่าผมต่อรวมดีกว่ามั้งถ้างั้นนะ
ใจจริงก็อยากจะให้เหมาหมดนะครับ
อืม
อ่าอ่าใช่ใช่แต่ว่าไม่ต้องต่อทีละองค์ไงเดี๋ยว
เหมา
ครับ
ผมต่อรวมเลยได้
ใช่ใช่
อ๋อ
ต่อรวม
ไหมพี่
ครับ
เนาะ
รวม
ได้
ได้
เลยอะรวม
ครับได้
ไหมพี่
เลยได้ มันรวมไม่แต่ละยอดยอดที่ที่
ที่พี่เขาเปิดมารวมกันได้สามล้านหกถ้าไม่ถึงสามล้านได้ไหมพี่สอง
แจ้งไว้
โอ้
ปลายๆได้ไหม
มันมันน่าจะข้ามสามนะ <laughs> ถ้าถ้าถ้าเป็นปีที่แล้วแบบที่คุณเปิ้ลบอกผมว่า
อืม
สี่นี่น่าจะสบายสบาย
โอ้
อืม
เข้าใจอยู่พี่แต่ช่วงนี้อะดิ ผมไม่ได้บอกว่าแพงนะแต่ผมไม่มั่นใจว่า ชั่วโมงนี้เราจะจะไปต่อได้หรือเปล่า ทั้งหมดนี้มันประมาณสามล้านหก พี่ลดให้ผมได้เท่าไหร่
สามพันหกเอาเอาเอาสามสิบห้าได้ไหม
ที่พี่เปิดมา โอ้โห โอ้โห
<laughs> ค่าค่าค่าน้ำมันกรุงเทพชลบุรี
พี่ โอ้สามสิบห้า ให้ผมต่อดีกว่าเนอะพี่เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวผม
ครับ
เราลองดูลองดู
ลองดูลองดูคุณเปิ้ลลองดูได้
อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอาราคาที่ผม กะว่าผม
ไปไหวอ่ะ
ซื้อไหวก่อนดีกว่า สองเหรียญนี้ สองเหรียญนี้ล้านหนึ่งผมว่า ผมไม่ได้บอกว่าแพงแต่ว่า น่าจะเต็มอ่ะ ไอไอ
ครับ
เงินลงยากับปกแปดรอบอะพี่
ออกแปดรอบครับ
ถ้าเป็นเมื่อก่อนเหรียญนั้นนะมันได้นะ บางเหรียญถึงห้าสิบห้าเลยนะ
อืม
ใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
แต่ตอนนี้ เอาผมลองเอาราคาที่ผมในใจผมก่อน บวก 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 มีเจริญพรบนนี่แหละถ้าให้ผมต่อผมต่อเยอะองค์เนี้ย อ่ะ บวก ได้ไหมพี่
สองล้านเก้า
ยี่สิบเก้า โอ้โหสงสัยตกรถไฟแน่เลย
โอ้โหพี่ ชั่วโมงนี้
คุณคุณคุณเปิ้ลลองขึ้นราคาให้หน่อยลองดู
อืม
นะ ลองดู
จากเดิมเท่าไหร่กี้เท่าไหร่นะสาม
สามสิบห้าแล้ว
สามสิบ
มาก
ลงมาเหลือสามห้าแล้ว
แต่ราคาที่ผมคำนวณเนี่ยผมผม เอ่อ แม่ขยับเลยพี่ แม่ตอนนั้นพี่ซื้อไม่แพงน่าจะแบ่งกันไปนะพี่
แต่
นะ
นี่ก็ให้ราคาตามลงแล้วนะเนี่ย <laughs> เออเนี่ย
เอ๊ะตอนนั้นพี่เช่ามานี้ประมาณกี่ปีแล้วพี่เท่าไหร่เนี่ย
ผมว่าสามสิบกว่าปีแต่อันนี้น่าจะประมาณยี่สิบกว่าปีครับ ก็ทยอยทยอยซื้อแต่ก่อนเราซื้อตั้งแต่
ก็ไม่ ยี่สิบปีไม่ถึงแสนหรอกเนี่ย
ไม่ถึงครับไม่ถึงครับไม่ถึง
โอ้โหพี่
ตอนนั้นซื้อเฉพาะเหรียญอย่างเดียวนะทองไม่มี
ซื้อใช่ซื้อก็หลักหมื่นครับ
อื ม
อืม
หลักหมื่น
ตอนนั้นยังไม่แพงมาก
ครับซื้อหลักหมื่น ในในนี้ก็ส่วนใหญ่ก็หลักหมื่นนะครับไม่ไม่
สองล้าน นะพี่สองล้านเก้าไม่ได้
คุณแม่คุณเปิ้ลช่วยหน่อยนะ มีทุนก็เก็บไว้หรือว่ามีลูกค้าดีๆส่งผมว่าน่าจะ ไปได้เลยนะเนี่ย
ไม่ตอนนี้เราก็ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะ ขายได้เลยหรือเปล่าเนี่ยพี่เอ้ยมันก็ต้องรอเวลา ใช่ไหมพี่ตุ๊ก
ก็ต้องรอหน่อย
อืม
ก็ก็ก็ถัวถัวกัน อาจจะสมมติเปิ้ลขายแยกอะใช่ไหมมันก็ถัวถัวก็บางทีถัวกันไปถัวกันมา <coughs> ต้องขายแยก
เออต้องขายแยกอะพี่ ต้องขายแยก
ต้องขายแยกไงก็ถัวกันไปถัวกันมาว่าโอเค
แต่ว่าคู่เนี้ย ร้านหนึ่งเนี่ยมันก็จะตึงตึงมือหน่อยนั่นเนี่ยพี่ผมว่า
แปดรอบกับ
ใช่ไหมล่ะสองเหรียญเนี่ย
คูณเออ
แปดรอบกับ กับ
ลงยาทีเดียว
เงินลงยาสีเดียวเนี่ย เผลอๆนี่ถ้าคนซื้อเข้านี้อาจจะอยู่ช่วงสี่สิบสี่สิบต้นนะ
อืม
เพราะว่าเหรียญนี้สวยไง
เออเหรียญสวยอันนี้จมูกจมูกดีหมดเลย
อืม
จมูกดี
ตี ผมตีเท่าไหร่รู้ไหมเนี่ยพี่อันนี้
ไม่
ทำไมมันตกมา
เหรอ
<laughs> ผมไม่ได้รวมนะ
เออ
ตอนแรกผมประเมินอ่ะกะว่าไม่ถึงเลขสามแต่พอลองมากดราคาที่ผม พอไหวอะก็ตกสองล้านเก้าพอดี
ครับตัวเลขสูงมันน่าจะเป็นเจริญสองเนื้อนว่าเนาะมันปาไปล้านกว่าแล้ว
อ่าโอเคองค์นี้ผมผมต่อไม่เยอะหรอกกับราคาที่พี่เปิดนะไอ้ไอ้องค์
เจริญสองนั่นนะวะ
เจริญพรสองเนี่ย นะพี่เนาะ
ขยับให้นิดนึงขยับให้นิดนึงคุณเปิ้ล
โอ้โห
<laughs>
อืมนี่เกือบ
ขยับขยับขยับให้หน่อยขยับให้หน่อย
เกือบสามล้านนะพี่ตู้
ยี่สิบอะไรยี่สิบเก้า
อืม
ลองดูลองดูด้วยว่าราคาที่
เอางี้นะคุณเปิ้ล สามสิบสาม
โอ้โหสามสาม
สามสิบสาม
ลดไปเท่าไหร่ลดมาลดมาสอง
ลดโดย ลดถ้าลดตั้งแต่แรกก็ลดไปสามแสนแล้ว
ลดไปสามแสนเดิมหมด
เท่ากับลดไปสิบเปอร์เซ็นต์
ตอนนี้รถ
ตอนนั้นแต่สามสิบหกใช่ไหม
สามสิบหกครับ
ว่าเหลือสามสิบห้านี้เหลือสามสามแล้วลดมัน
พี่ตู้ ตอนนี้เท่ากับว่าพี่รถเจริญพรเหรียญเดียวอยู่เลยนะเนี่ย
<laughs>
เพราะพี่เปิดไว้เท่าไหร่นะเมื่อกี้เหรียญนี้
เปิดไว้เจ็ดแสนครับ
เปิดไว้เจ็ด
ครับ
ลดมาสามแล้วเนี่ยผม เท่ากับลดเหรียญนี้เหรียญเดียวอยู่เลยนะเนี่ย
อืม
อืม
แต่สวยนะเหรียญเนี้ยเหรียญนี้เหรียญนี้สวยเหรียญนี้สวยจมูกดีจมูกดี
สวยสวยจมูกดีอะไรดี
บางองค์ก็เคยส่งติดประกวดนะครับ
เอ้ยแต่ภาพพี่สวยทุกองค์อยู่แล้วนะ
สวย
อันนี้เราไม่ได้บอกว่าไม่สวยองค์นี้ก็สวย
ครับ
ไปติแกมากเดี๋ยวแกไม่ขายอีก ตอนนี้อย่าเพิ่งติ
<laughs> วันนี้วันนี้ตั้งใจอยู่แล้วครับวันนี้ตั้งใจ
ตอนนี้ตอนนี้วันนี้อย่าเพิ่งติ แต่เหรียญ
<laughs>
ไตรมาสเนื้อเงินนี้สวยมากเลยผิวกระจกเลย โอ้โหพี่
รู้สึกจะมีรอยจานด้วยไหมครับ
แปดรอบมีรอยจาน
แปดรอบใช่ไหมครับ
แปดรอบได้มาแบบนี้เลยพี่มีจานนี้เลยนะ
ใช่ครับเดิมๆอย่างนี้เลยครับมีรอยจาน
พี่ไม่ได้จานเองนะ
อ๋อไม่มีครับ มาเดิมๆอย่างนี้ เป๊ะเลยครับ
สวยเหรียญเนี้ย น้ำทองเลยมีน้ำทองขึ้น
สวยหมดสามเหรียญเหรียญเงินสามเหรียญเนี่ยโอ้ยังสวยเลยผมยัง มองดูโหสวย เดิมเดิม
ถ้าสักช่วงกลางปีที่แล้วเหรียญนี้ต้องมีถึงหกกันเนี่ย
อืม
มีจานด้วยแต่ตอนนี้อะดิพี่ เอาพี่ลดให้ผมหน่อยลดให้ผมหน่อยนะพี่
เศรษฐกิจ
นะ
<laughs> พี่ พี่ตุ๊ เอาผมสู้นะสามสิบสอง
เอาอีกแล้วลดมา
ลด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 
ขยับมา
ขยับ
ลดลด
อีกหน่อยเดียว
ขยับ
ไปแสนลดไปแสนเลยนะ
อีกแล้ว
เออ
<coughs> จากสามสิบหกใช่ไหม
อ่าเอาสามสองสามสอง
เหลือสาม สามเหลือสามสองละ <coughs> สามสองเลยก็
สามสองโอ้โห ชั่วโมงนี้
เดี๋ยวถ้าชุดนี้ผ่านเดี๋ยวมาอีกชุดนึงนะ เออ
<laughs>
ครับ
ซื้อเอาลูกค้าเอาลูกค้าไว้ก่อนเอาลูก
มาอีกชุดนึงครับ
<laughs> เอาลูกค้าไว้ก่อน
<laughs> อันอันอันนี้อันนี้ไม่ได้ยาหอม
มาอีกแล้วมุกนี้อีกแล้ว
<laughs> เออ
โอ้โหพี่ สามสองเหรอ สามสอง
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมาอีกชุดหนึ่งครับ
ผมว่ายังตึงอยู่ว่ะพี่เอ้ย
ไม่ถึงหรอผมว่าคุณเปิ้ลมีลูกค้า ในชลบุรีเยอะแยะเลย
โอ้โหตอนนี้พักแพงครับไม่ได้ขายง่ายนะพี่นะ
อืม
เพราะราคาสูงสูง
ใช่ใช่ นะแต่เป็นชั่วโมงของคนมีเงินสดอ่ะ
แต่ เหรียญนี้ไม่รู้จะติอะไรเลยเนี่ยพี่ตุ๊ก
เออ ไม่ไม่มีที่ติเลย
เนี่ยเหรียญนี้ไม่รู้จะติอะไรเลย
จมูกจมูกดีหมดทุกอย่าง
เนี่ย
ยาไม่กระเทาะด้วยทุกอย่างดีหมดอ่ะ
จมูกดีนี่อะดิ
จมูกเฟี้ยวเลยอ่ะ
หาที่จะติเขาไม่ได้เลยเนี่ย
แต่พูดพูดจริงนะช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่น่าซื้อหลวงปู่ทิมอ่ะ เพราะว่าถ้าเทียบกับสมัยก่อนนะราคาโอ้โห คือสำหรับคนมีตังค์นะนะน่าซื้อผมบอกเลยหลวงปู่ทิมอ่ะช่วงเนี้ย พระกำลังขาลงเนี่ยเศรษฐกิจอย่างนี้นะซื้อไว้นะ รับรองได้ผมกล้ารับประกันเลยว่า
ชั่วโมงของคนซื้อ
เออเป็นชั่วโมงของคนซื้อเลยชั่วโมงเนี้ย
คนซื้อเก็บได้เลย
เก็บได้เลย โทษนี่ถ้าเกิดว่าผม ยังหนุ่มๆอยู่นะ ผมกล้าลงทุนแล้ว
เนี่ยพี่ขอขอขอ
ครับผม
ขอไฟหน่อยครับ
แต่พอดีเรามันอายุบุญนี้แล้วนะ มันเก็บไม่ไหวแล้วไง
<laughs> ทุกอย่าง
<laughs> ต้องให้เปิดต้องให้เปิดแล้วล่ะเพราะว่าช่วงนี้
ทุกอย่าง
นาทีนี้เป็นนาทีของเปิ้ลครับผมว่ามันหมดไฟที่จะเก็บนะ
แต่ภาพพี่สวยยอมรับเลยครับ สามองค์นั้นไม่รู้จะติตรงไหนนะ
ไม่มีที่ติเลย
ติแค่ พี่มาผิดเวลาไปหน่อยเดียว
<laughs> เนี่ยผมก็ไม่ ใจใจก็กล่าวว่าเออสามสิบห้าน่าจะ
โอ้โหพี่อย่าเพิ่งขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
<laughs> นี่นี่
เดี๋ยวขยับไปอีกสามห้า อย่าเพิ่งพี่ใจเย็นใจเย็น
<laughs>
อืม เอางี้พี่ ขออีกหน่อยนะพี่นะ ขอ ทวนแล้วกันพี่เอา เนาะ
พี่ตุ๊กค่าน้ำมันสักห้าหมื่นไหม
โอ้พี่เอาเอาแค่นี้แหละพี่ นะพี่เนาะ
อะไรสะสะ
อ๋อผมรู้พี่ตั้งใจมาขายเท่านี้แหละ
เออ
นะพี่นะ
เอาจบได้ครับผม
โอโอเคโอเคพี่ขอบคุณครับขอบคุณ
ได้ได้ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ครับ
ครับพี่
ครับขอบคุณ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ครับพี่